สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราตัวแทนจากกลุ่มปุ้มปุ้ย
พวกเราตัวแทนจากกลุ่ม ปุ้มปุ้ย ผมนายธีรพล โรจน์รุ่งรัตน์ บิ๊ก นักศึกษาชั้นปีที่ 1 จากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีครับ
เบญญาวงศ์บุภาเบล นักศึกษาชั้นปีที่1จากคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอองค์กรองค์กรหนึ่งให้เพื่อนๆรู้จักกันนะครับ
ค่ะ TDC Mart หรือ Teddy Mart ร้านสะดวกซื้อเล็กๆ ใต้คณะบัญชีที่อยู่ภายใต้การควบคุมของ TDC หรือธรรมศาสตร์ดัมมี่คอมพานี เราเนี่ยได้ลองไปสุ่มสัมภาษณ์เพื่อนๆนักศึกษาชาวธรรมศาสตร์มาจำนวนหนึ่งค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ไม่รู้จัก รู้ค่ะ ก็เคยไปซื้อค่ะ ไม่รู้จัก
รู้จักครับ เคยไปซื้อของกินอยู่ครับ
ไม่รู้จักค่ะ
รู้จักครับ แต่ไม่เคยไปซื้อ
ก็รู้จักค่ะ แต่ว่าไม่เคยไปซื้อ ไม่รู้จัก
จากคลิปเนี่ยเท่าที่ดูอ่ะร้านเท็ดดี้มาร์ทเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักเท่าไหร่เลยเนาะสาเหตุหลักอ่ะคืออะไรกันแน่หรอ
ซึ่งสาเหตุหลักที่ทำให้นักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ไม่รู้จักนะครับ มีหลายสาเหตุด้วยกัน ซึ่งสาเหตุแรกก็คือที่ตั้งของร้านเท็ดดี้มาร์ทเนี่ยมองหาจะค่อนข้างยาก ตัวร้านก็ยังไม่เป็นที่น่าสังเกต และประตูทางเข้าของร้านเนี่ยก็ยังอยู่ภายในคณะบัญชีด้วย ทำให้เด็กคณะอื่นเนี่ยมองไม่เห็น และไม่รู้ว่าเป็นร้านสะดวกซื้อครับ
แล้วเราก็ว่านะ การโปรโมทร้านเนี่ยยังไม่ค่อยทั่วถึงเท่าไหร่ไม่มีโปสเตอร์ติดเพื่อประชาสัมพันธ์ให้คนได้ทราบทำให้มีแค่นักศึกษากลุ่มจำนวนน้อยที่รู้จักแล้วก็ไปอุดหนุน
ครับ ก็ยังมีประเด็นเรื่องสินค้าในร้านนะครับ ที่มีความหลากหลายของสินค้าน้อย ของในร้านก็น้อยตามไปด้วย เนี่ยถ้าให้ผมเลือกระหว่างไปเท็ดดี้มาร์ทกับโรงอาหารเนี่ย ผมเลือกที่จะไปโรงอาหารดีมากกว่านะครับ เพราะว่ามีของมีอาหารให้เลือกกินมากกว่า แล้วเบลอ่ะคิดเหมือนผมไหม
เราเห็นด้วยกับบิ๊กนะ แล้วอีกอย่างเราว่าร้านเท็ดดี้มาร์ทอะเปิดปิดก็เร็วเปิด8 โมงปิด4 โมงครึ่งอย่างเราอย่างเงี้ยเลิก4 โมงครึ่งใช่ป่ะเลิกเรียนอะร้านก็ปิดแล้วก็ไม่รู้จะเข้าไปซื้อยังไง
เออคิดเหมือนผมไหมฟังดูแล้วนะร้านไม่น่าสนใจเลยเนาะขนาดผมเป็นเด็กบัญชีเนี่ยผมก็เพิ่งรู้ว่ามีร้านเท็ดดี้มาร์ทใต้คณะเนี่ยก็ตอนทำโปรเจกต์เนี้ยนะเนี่ยจากเท่าที่ดูเนี่ยสินค้าก็มีน้อยน่าจะหาสินค้าอื่นที่มีที่แตกต่างจากร้านสะดวกซื้ออื่นๆเช่นเครื่องเขียนหรือพวกเครื่องดื่มกินเล่นก็ดีนะครับ
อืมเราเห็นด้วยนะเราว่าเป็นความคิดที่ดี อย่างเวลาเราเรียนอย่างเงี้ยเราเรียนคณะวารสารศาสตร์ใช่ไหมก็มีงานเขียนมีอะไรอย่างนี้เยอะเวลากระดาษรายงานหมดหรือแบบเขียนเขียนไปอย่างเงี้ยดินสอไส้ดินสอหมดเออแล้วแบบเราทำไงอ่ะจะยืมเพื่อนก็เกรงใจเราก็แบบ
เกรงใจดิ
ต้องแบบเดินลงไปต้องเดินเดินเดินไปถึงกรีนแคนทีนไกลอีกแบบก็เสียเวลาเรียนถ้ามีร้านเครื่องเขียนอยู่แถวแถวตึก SC หรือแบบตึกคณะที่เราเรียนเนี่ย แล้วว่ามันเป็นความคิดที่ดีมากๆเลย แล้วยิ่งถ้าอย่างที่บิ๊กบอกแบบมีเครื่องดื่มแบบกาแฟชาหรืออะไรอย่างนี้ค่ะใช่ไหมแบบเป็นมุมคาเฟ่เล็กๆอะไรอย่างเงี้ย แบบ ที่ต่างประเทศอะเกาหลีใต้อย่างเงี้ยเออเราเคยเห็นในร้านสะดวกซื้อเขาอะมันจะมีมุมเล็กๆที่แบบว่าให้คนอะ
กินกาแฟ
เข้ามานั่งจิบกาแฟเออ แบบเราว่ามันเป็นมุมที่แบบผ่อนคลายอะไรอย่างนี้ดี เพราะว่าแบบตัวร้านเงี้ยก็เปิดตั้งแต่8 โมงเช้าถ้าคืนไหนแบบ เราทำงานนอนดึกทำงานเลิกดึกสลบอะไม่มีสมาธิเรียนได้กาแฟสักแก้วให้ชื่นใจเนี่ยเราว่ามันก็เป็นความคิดที่ดีนะ
สลบ ดีเลยแบบ
เรายิ่งแบบถ้าแบบว่าในร้านสะดวกซื้อที่เป็นแบบมีมุมคาเฟ่มีขายเครื่องเขียนเนี่ยมี Wi-Fi ฟรีด้วยแบบเดี๋ยวเนี้ยสังคมอะมันก็เป็นสังคม social network ใช่ไหม เราว่าแบบถ้ามีเน็ตให้นักศึกษาใช้เนี่ยก็ติดต่องานคุยงานทำงานกันง่ายขึ้นเราว่าแบบเรายิ่งอยู่แบบตรงนั้นน่ะใกล้ทั้งคณะบัญชีใกล้ทั้งคณะวารสารแล้วก็ยังใกล้ตึก SC ที่แบบนักศึกษามาเรียนตรงเนี้ยเยอะมากเราว่าแบบเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย
คิดเหมือนกันเลยเนี่ยถ้าพวกเราทำได้อย่างที่พวกเราคิดนะผมว่ามันดีมากเลยอะร้านเทดดี้มาร์ทของคณะบัญชีเนี่ย ก็จะได้มีความแตกต่างจากร้านสะดวกซื้ออื่นๆ ผมว่าก็จะมีนักศึกษาคณะอื่นๆเนี่ย ให้ความสนใจกับร้านเทดดี้มาร์ทของเรามากขึ้น
งั้นเราไปดูกันดีกว่าว่าถ้าเปลี่ยนเท็ดดี้มาร์ทไปเนี่ยจะมีหน้าตาเป็นยังไง